กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะของเมื่อวานนะเข้าอยู่ เข้าคู่เดียวพดโพบกโมบกแตงนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสอง เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า แอดมินให้เด่นไปที่ สอง กับศูนย์นะคะ สองศูนย์จับคู่ได้นะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมี สองหนึ่ง สอง สาม สองสี่ สองเก้านะคะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปดนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี สามหนึ่ง สามห้า เก้าเจ็ด หกเก้านะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมีหนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้านะคะแล้วก็แปดแปดเนาะ แปดศูนย์ศูนย์ก็มีนะทุกคนเพื่อใครชอบนะ ศูนย์ศูนย์ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี ใครชอบเบิ้ลรูดเบิ้ลนะคะ สองหนึ่ง สามห้า สามหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า